ดูเหมือนกับว่าเราเหลือช่อง inventory แค่ 32 สล็อตเท่านั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมมันค่อยๆ หายไปจาก 35 สล็อตเท่ากับว่าหายไปประมาณ 3 ช่องได้เหรอวะคุณผู้ชมใช่ไหมโอ้ หายไป 4 ช่องว่ะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปเอาชีวิตรอดภายในเกม Minecraft กัน แต่ว่าวันนี้มีความพิเศษฮะคุณผู้ชมนั่นก็คือช่อง inventory นะฮะจะหายไปทุกๆ 5 นาทีกันนั่นเอง และตอนนี้นะฮะผมเปิดคลิปช้าไปประมาณ 4 นาทีได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาแค่ประมาณ 50 วิเท่านั้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่า ว่าตอนนี้นะฮะช่อง inventory ของเราเนี่ยจะอยู่กันครบหรือเปล่านั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ช่อง inventory ของเรานะฮะคุณผู้ชมอยู่กันครบเลยฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าถ้าเกิดหมดเวลานี้ไปช่อง inventory ของเรานะฮะจะหายไปทั้งหมดกี่ช่องกันนั่นเองสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ดูเหมือนกับว่าด้านหน้าเราจะเจอหมู่บ้านนะฮะคุณผู้ชมนี่โคตรดีนะฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มปฏิบัติการการตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชม ภายในหมู่บ้านมันน่าจะมีโต๊ะ craft นะฮะคุณผู้ชมแล้วอยู่ใกล้กับทะเลทรายด้วย2วินะคุณผู้ชมแล้วก็1วิโอ้โห35 สล็อต what the fuck โอ้ คุณผู้ชม ดูเหมือนกับว่าตอนนี้จะหายไป1ช่องแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้ตกใจหมดเลยนะฮะนึกว่าจะหายไป 35 สล็อตจริงๆนะฮะคือถ้าเกิดหายไป 35 สล็อตนี่ผมคิดว่างานหยาบเลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะทำการนับอย่างนี้ไปทุกๆ 5 นาที 5 นาทีนะฮะคุณผู้ชมแล้วช่องเนี่ยมันก็จะค่อยๆ หายไปทีละช่องทีละช่องกันนั่นเองนะฮะนี่เราอยู่ตรงทะเลทรายคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะครับเราเลยสามารถหา stick ได้แบบ easy easy เลยนั่นเองนะฮะไหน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 ขอ stick หน่อยโอเค3นะฮะคุณผู้ชม4นะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าภายในหมู่บ้านเนี่ยจะมีของอะไรให้เราโดกันหรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปรรูปไปก่อนละกันคุณผู้ชมโอเคทำการปลูกต้นไม้ไปนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมว่าจะมีอะไรให้เราโดกันบ้างนะฮะถ้าเกิดเป็นฟางข้าวเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะสามารถเก็บได้อยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมเรามาลองดูหลังแรกดีกว่าหลังแรกไม่มีนะฮะลองดูหลังที่2นี่หลังที่2ไม่มีนะครับ <laughs> สองหลังแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหลังที่3ก็ไม่มี what the fuck <laughs> สามหลังแล้วยังไม่มีคุณผู้ชมโอเค หลังที่4เราฮะขอให้ lucky ไม่มีคุณผู้ชม และดูเหมือนกับว่ามันจะมีแค่4หลังนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมโคตรปุ๊บนะฮะอะไรมันจะปูมากมายขนาดนี้รอบแรกผมคิดว่าผมอาจจะไม่ต้องทำการสร้างโต๊ะ craft นะฮะคุณผู้ชมแต่ดูจากทรงแล้วนะฮะผมอาจจะต้องทำการสร้างโต๊ะ craft แน่ๆเลยนะฮะโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นข้าวอย่างนี้เราต้องใช้อะไรอ่ะคุณผู้ชมใช้ในส่วนของจอบเหรอคุณผู้ชมใช่ปะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยปกติแล้วผมจะใช้มือ manual เอานะฮะแต่โอเคไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเรามีในส่วนของอุปกรณ์สักหน่อยนึงนะฮะก็น่าจะเพียงพอนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมได้มา 19 นะฮะทำการแปรรูปไปนะฮะ1กองคุณผู้ชมแล้วกันนะ อันนี้วางไป 2 กองฮะคุณผู้ชมแล้วก็ 3 กองนะฮะนี่ได้มาเยอะเนี่ยคุณผู้ชมโอเค ได้มาตั้ง 57 ชิ้นเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการใช้มือ manual ก็ได้นะฮะไอ้ตรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยที่เราไปอยู่ตรงทะเลทรายเหมือนกับว่าจะมีถ้ำด้วยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลงไปดูกันดีกว่า ว่าภายในถ้ำเนี่ยมีอะไรให้เราเดี๋ยว เหมือนกับว่าตรงนู้นอ๋อ เป็นแม่น้ำนะฮะผมมองไปผมนึกว่ามันจะเป็นบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะนึกว่าจะมีวิลเลจให้เราเนี่ยเข้าไปผจญภัยเพิ่มเติมนะฮะว้าวตรงนี้มีเหล็กว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการ craft เป็นในส่วนของ pickaxe ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคฮะคุณผู้ชมเอามาสักประมาณ3ก้อนก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมเป็น the first อยู่แล้วโอเค3ก้อนเรียบร้อยนะฮะทำการ craft ไปนะฮะผมขอบอกคุณผู้ชมเลยว่าคลิปวันนี้นะฮะยาวๆอย่างแน่นอนนะฮะกว่าช่องเวทูรี่มันจะหายไปเยอะมากมายขนาดนั้นนะคุณผู้ชมผมคิดว่าคลิปนี้นะฮะมันน่าจะอีกยาวไกลแน่ๆเลยนะครับโอเค แล้วก็อันนี้ด้วยคุณผู้ชมอันนี้โบะนะฮะแล้วก็อันนี้โบะโอเค ได้มาตั้ง6ก้อนอ่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะอันนี้เราทำการย้ายถิ่นฐานแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะว้าไปอยู่ด้านขวามือแล้วกันนะฮะโอเค oh my god <laughs> สวัสดี creeper เดี๋ยวเราไม่มีอุปกรณ์ที่จะสู้ creeper ได้เลยว่ะคุณผู้ชม3 1นะฮะนี่เน่นี่เน่นิ่งว่ะนิ่งว่ะนี่เน่นิ่งนิ่งนิ่งนี่เน่นี่เน่โดโนโนโนโอ้โห ระเบิดแบบ critical คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการสร้างเตาเผาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมเตาเผาวางไว้ตรงนี้นะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการขุดในส่วนของ coal ไปนะฮะ coal นี่ผมคิดว่าเอาไปสักประมาณ4ก้อนก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมให้มันเริ่มเผาก่อนละกันนะครับโอเค ระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมระหว่างที่เราเนี่ยรอให้ในส่วนของ coal นะฮะมันเผาเหล็กไปใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะลองลงไป survival ดูนะฮะคุณผู้ชมว่าด้านล่างเนี่ยมีอะไรให้เราค้นหาเพิ่มเติมกันหรือเปล่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมโอ้ shit เดี๋ยวกันนะ <laughs> อะไรกันกับเนี่ยโอ้ shit โอ้โห ให้ตายเลยฮะคุณผู้ชมทำไมผมต้องมาเจออะไรในรูปแบบนี้นะฮะทำไมมันไม่ตายวะนะคุณผู้ชมมันโดนแดดเผาขนาดนั้นนะฮะ มันลงไปหมอบอยู่ในนั้นเว้ยคุณผู้ชมคือมันไม่กล้าออกมานะฮะถ้าเกิดมันออกมาเนี่ยมันต้องตายแน่ๆโอเคคุณผู้ชมเราได้ทั้งธนูนะฮะแล้วก็มีลูกธนูมา2ด้วยคุณผู้ชมเอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วคุณผู้ชมถือว่าเป็นการโจมตีที่ดีมากๆเลยนะฮะได้มา4คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการ craft ดาบก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโคตร the first เลยแล้วก็จะเอาโล่ไปไหมผมคิดว่าโล่ยังก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเอาแค่นี้ก่อนละกันถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการ craft เพิ่มนะฮะเพื่อทำการดึง pickaxe มานะครับโอเคแล้วก็ทำการ craft ไปได้มาเรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมคิดว่าอุปกรณ์เราน่าจะเพียบพร้อมนะฮะพร้อมที่จะลงไปข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าโอ้โห สวัสดีเพื่อนสวัสดี เราสามารถจะเป็นพันธมิตรกันได้ไหมไม่น่าจะเป็นพันธมิตรนี่เน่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 น่าจะไม่ได้เป็นพันธมิตรกันแน่ๆฮะคุณผู้ชม ด้านบนมีเหล็กฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเหล็กสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมีเหล็กเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโคตร lucky นะครับโอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราได้เหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มาทั้งหมด6ก้อนนะฮะตรงนี้ก็มีโคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการดึงโคไปเพิ่มสักประมาณ3ละกันนะฮะจริงๆแล้วผมว่า3ก้อนนะฮะกับเหล็ก6ก้อนเนี่ยมันน่าจะเพียงพอมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ดึงมาเพิ่มนะฮะว้าวโคตรฟูนะฮะผมคิดว่าเราอาจจะลงแค่ถ้ำนี้นะฮะเราอาจจะได้ชุดเกราะ full เลยก็เป็นไปได้นะฮะตรงนี้ก็มีคุณผู้ชมอะไรมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าช่องวิดีโอของเราเนี่ยน่าจะหายไป2ช่องแล้วนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิคุณผู้ชมโอ้2ช่องแล้วว่ะคุณผู้ชม <laughs> ดีไม่ดีนี่ผมคิดว่าเล่นไปเรื่อยๆนะช่องวิดีโอที่เราจะหายหมดเลยก็เป็นไปได้แล้วก็มาไว้ตรงนี้นะฮะยัดไป19ครับคุณผู้ชมโอเคเพิ่มไป6นะฮะโคตรแจ๋วนะครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองลงไปผจญภัยกันดูดีกว่านะฮะว่าด้านล่างเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมกันหรือเปล่านั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโคนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเก็บโคมาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ทำการเก็บมานะฮะเก็บมาโอเคฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่านะฮะเหมือนกับว่าหลุมนี้เนี่ยมันน่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูหลุมอื่นกันดีกว่านะฮะว่าหลุมอื่นเนี่ยมีอะไรเราสามารถทำการค้นหาได้หรือเปล่านั่นเองหลังจากที่เราลองไป survey นะฮะคุณผู้ชมสรุปแล้วเราเจอทั้งหมด3หลุมด้วยกันนะฮะแต่ว่า3หลุมนั้นนะฮะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยนะฮะมีแต่โคเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเรากลับมาที่หลุมเดิมกันดีกว่านะฮะ อันนี้เอาเป็นหมวกนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการปั๊มไปโอเคฮะอันนี้ได้มา3แล้วเว้ยคุณผู้ชมแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะฮะผมคิดว่าเราจะทำการย้ายถิ่นฐานได้เลยนะฮะเอาแค่ก้อนเดียวเท่านั้นฮะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ go กันดีกว่านะฮะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเริ่มไม่ work แล้วนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ยเราทำการ survey ทั้งหมดแล้วนั่นเองไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าแถวอื่นจะมีหลุมอะไรให้เราเนี่ยสามารถลงไปผจญภัยกันได้หรือเปล่านั่นเองนะครับสวัสดีเจ้าแกะน้อยนายอยากเป็นเนื้อเราไหมล่ะนี่เน่นี่เน่นี่เน่จบไปหนึ่งครับคุณผู้ชมโอเคเนื้อไก่มาด้วยนะฮะโค genius นะครับแถวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคุณผู้ชมน่าจะไม่มีนะฮะคุณผู้ชมละแวกหมู่บ้านนี้นี่เน่นี่เน่โอเคฮะคุณผู้ชม มีแกะอยู่ด้านหน้าเรานะฮะคุณผู้ชมเราจะทำการ craft ชุดนะฮะนี่ตรงนี้ก็มีหลุมว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะแต่ว่าเป็นหลุมน้อยๆนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้นะฮะนี่แน่โอเคฮะคุณผู้ชมแถวนั้นมีหลุมไหมน่าจะไม่มีนะฮะตอนนี้อาหารเราเริ่มใกล้จะหมดเรื่อยๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมระหว่างที่เรากำลังเดินสำรวจอยู่นะฮะผมก็ได้ seed มา9ชิ้นกันนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะสามารถปลูกได้นะฮะโอ้ oh my goodness bro เดินไปเดินมาเจอ pillager เฉยเลยคุณผู้ชม แต่ว่า pillager ด้านบนมันมีกล่องนะเว้ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำการ craft เดี๋ยวเอ้ยตรงนี้มีหลุมว่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำการ craft นะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเอ้ยตรงนี้ผมว่าดีว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองลงไปผจญภัยดูนะฮะด้านขวามือฮะคุณผู้ชมนี่เน่2ที3ที4ทีโอเค4ทีได้อยู่ฮะคุณผู้ชมนี่อันนี้1ที2ที3ที4ที5ทีโอเคฮะคุณผู้ชมเราทำการลากปักฐานของเราเลยนะฮะทำการวาง torch ไปแบบรัวๆนะฮะด้านนี้ เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมคือสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะครับเราเจอเหล็กเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ารอบนี้นะฮะชุดเราน่าจะ full นะครับแล้วเราจะสามารถสู้เจ้าตัว pillager ได้อย่างแน่นอนโอเค เก็บเหล็กมาก่อนนะคุณผู้ชมเอ้ยด้านนี้ก็มีคุณผู้ชม แบ่งไปครึ่งนึงเดี๋ยวกันนะทางนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ craft stick ก่อนนะครับโอเคแล้วก็ใส่ไปอ่ะฮะได้มา16ฮะคุณผู้ชม ระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเราทำการใส่เจ้าตัว texture pack นะฮะทำให้เราเนี่ยอาจจะเห็นความสว่างภายในเกม Minecraft นะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงเลยเนี่ยมันไม่ได้สว่างแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการวาง torch ด้วยนะฮะเดี๋ยว monster เกิดนั่นเองนะครับโอเคเราทำการขุดมาฮะคุณผู้ชมปึ๊บปึ๊บโอเคฮะแล้วก็กองนี้โอเค ทำการขุดมาฮะคุณผู้ชมโอ้ ค่อนข้างจะอิ่มเอมนะฮะคุณผู้ชมนี่แล้วก็อันนี้ด้วยโป๊ะโอเคฮะด้านบนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันมีในส่วนของ coal หรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมเหมือนจะมีนะคุณผู้ชมใช่ไหมผมว่ามันมีนะ ตอนที่เราเดินผจญภัยอยู่ เราต้องขึ้นมาด้านบนนี้คุณผู้ชมโอเค ด้านนี้ฮะคุณผู้ชมมีในส่วนของ coal โอเคฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการสร้างในส่วนของเตาเผาเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมให้มีทั้งหมด 3 เตาเลยนะฮะมันจะได้แบบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะจะได้เผาแบบรัวๆๆเลยนั่นเอง แล้วก็อันนี้นะฮะอันนี้แบ่งมาครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งมาครึ่งหนึ่งนะฮะโอเคทำการใส่ coal ไปฮะระหว่างนี้เดี๋ยวเราขอทำการเก็บในส่วนของ coal หน่อยนึงละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเชื้อเพลิงเราไม่มีเลยนั่นเอง อันนี้ใส่ไปใส่ นะฮะเหมือนกับว่าด้านล่างนี้น่าจะไม่มีเดี๋ยวเราลองลงมาดูด้านล่างกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชม ด้านล่างนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีพื้นที่เราเนี่ยสามารถลงเข้ามาได้อีกนะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าแถวนี้มันมีในส่วนของดินว่ะคุณผู้ชมทำให้เรารู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยอาจจะมีหลุมก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องสังเกตดีๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขุดมาด้านบนนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอ้เจอโคคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะโอเค ขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะทำการเก็บโคสักหน่อยนึงนะครับโอเค
5 minutes later.
สำหรับภารกิจของเราภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมคือทำการทำลายเจ้าตัวป้อม pillager ให้ได้นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นภารกิจใหญ่มากๆเลยนะคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่น survival ในรูปแบบนี้นะฮะเราจะไม่ค่อยทำอะไรสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวันนี้ฮะคุณผู้ชมเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับ ด้านนี้เหมือนกับว่าจะเป็นทรายโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการเก็บเหล็กเพิ่มนะฮะนี่ผมเริ่มสงสัยแล้วว่าผมเก็บเหล็กไปเยอะขนาดนี้เพื่ออะไร <laughs> สวัสดีโอ้สองตัวนี่เน่นี่เน่สกิดไปก่อนนะฮะ1 2โอ้โห Oh my goodness bro เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวก่อนนะนะครับ1ทีนิ่งฮะคุณผู้ชม2ที3ทีโอ้ shit Oh my god โอ้แต่ว่าเราได้เหล็กว่ะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราเหลือช่อง inventory แค่32สล็อตเท่านั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมมันค่อยๆหายไปจาก35สล็อตนะฮะเท่ากับว่าหายไปประมาณ3ช่องได้เหรอวะคุณผู้ชมใช่ไหมโอ้ หายไป4ช่องว่ะคุณผู้ชม ทำให้เวลาเราเก็บของนะก็จะเริ่มน้อยลงไปทีละนิดทีละนิดแล้วนะฮะคุณผู้ชมแล้วกว่ามันจะเต็มอ่ะคุณผู้ชมก็เอา5นาทีนะฮะคูณกับ30กว่าช่องนะฮะผมคิดว่าจำนวนนั้นแหละฮะคุณผู้ชมกว่าช่องที่ของเราเนี่ยมันจะหายไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมของเรากันดีกว่านะฮะเท่ากับว่าตอนนี้นะครับเรา survey เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองว้าโคตรดีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นมาด้านบนแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมป่านนี้ผมคิดว่าเหล็กเนี่ยมันน่าจะโดนเผาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเนื้อใส่เข้าไปใหม่ฮะคุณผู้ชมด้านนี้เก็บมาเรียบร้อยโอเคแล้วอันนี้เก็บมาเรียบร้อยนะฮะทำการใส่ของใหม่เข้าไปนะครับอันนี้แบ่งไปหน่อยนึงนะฮะอันนี้น่าจะไม่ต้องใช้แล้วนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะทำการ craft ในส่วนของเจ้าตัว torch ไปละกัน ถ้างั้นเอามาเพิ่มละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเควางเป็น8แล้วก็ทำการวาง coal ไปโอเค genius นะฮะตอนนี้เรามี torch ทั้งหมด38ชิ้นนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ทำการ craft ในส่วนของเกราะสักหน่อยหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมโอ้ โคตรดีนะฮะตอนนี้นะฮะเรามีลูกธนูแค่4ชิ้นเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยนั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาทำการ craft ชุดเกราะของเรากันดีกว่านะครับตอนนี้เราขาดกางเกงอ่ะฮะเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเอากางเกงนะฮะแล้วก็รองเท้านะครับโอเค ได้อยู่คุณผู้ชมตอนนี้ถือว่า full ในระดับหนึ่งเลยนะครับอันนี้เอาเนื้อมานะฮะของกินเราต้องพร้อมครับคุณผู้ชม torch โอเคอันนี้เป็นโครงกระดูกนะฮะโอเคไม่เป็นไรฮะอันนี้ผมทำการโยนทิ้งไปเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมว่า pickaxe อันนี้เนี่ยเราน่าจะไม่ได้ใช้แน่ๆเลยแล้วก็อันนี้โอเคหมดเรียบร้อยนะครับอันนี้ดึง coal กลับมานะฮะอันนี้เหลืออีกประมาณตั้ง4ชิ้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าแค่นี้นะฮะมันก็เยอะมากพอแล้วนะครับคุณผู้ชมไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราจะสู้เจ้าตัว Pillager นะฮะเราสามารถที่จะโจมตีพวกมันได้หรือเปล่านั่นเองถ้าเกิดเรามองเผินๆในรูปแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่า Pillager เนี่ยมันจะไม่อยู่ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่านี่ฮะคุณผู้ชมมันอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้2ตัวเลยว่ะคุณผู้ชมมันใช้เจ้าตัว crossbow ด้วยนะส่วนเราเป็นธนูโง่ๆ จะรอดไหมวะเนี่ยกูแต่ผมหวังว่าเราน่าจะรอดนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะนี่เน่1ทีเดี๋ยวกันนะ2ทีเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเรื่องเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้ยกันได้อยู่กันได้อยู่โอเคฮะคุณผู้ชมไปฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปโจมตีมันแบบชิวๆเลยนะฮะลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าเราจะโจมตีมันได้หรือเปล่านะทางเข้าอยู่ไหนวะคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราพังทลายมันไปเลยฮะขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแบบ easy นะฮะโอเคแล้วก็สไลด์ขึ้นมานะครับว้าวโคตรดีคุณผู้ชมขึ้นมาแล้วก็ได้ทั้งหนังสือ enchant นะฮะแล้วก็ได้ของกินด้วยนะครับโอเคด้านนี้มีไหมด้านนี้น่าจะไม่มีแล้วนะฮะโอ้โห ด้านล่างอย่างเยอะคุณผู้ชมเหมือนมันเริ่มเห็นแล้วนะคุณผู้ชมว่าเราอยู่ข้างบนนะครับด้านนี้ก็มีกล่องคุณผู้ชม เดี๋ยวก็ เยอะเกินคุณผู้ชมจะไหวไหมวะเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดเรากระโดดลงไปนี่ผมจะรอดปะผมคิดว่าผมอาจจะรอดก็เป็นไปได้นะฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวเราจะทำการใช้ไม้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อยนึงนะฮะนี่นี่นี่ โคตรเยอะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม1 2 3ไปนะฮะคุณผู้ชมบุ๊บไป1 EA 1ที1ที ว่ายน้ำหนีครับคุณผู้ชมนี่เกม Minecraft สามารถทำได้ทุกอย่างนะฮะโอ้เชิดอะไรกันครับน่ะ เหมือนกับว่าเราได้ลูกธนูฟรีๆว่ะคุณผู้ชมแต่ว่านี้เก็บไม่ได้นะฮะเมื่อกี้มันน่าจะทำการยิงธนูมาหาเราแน่ๆเลยนะฮะโอ้โอ้ my goodness bro โอ้ my goodness bro เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะโอ้โหเยอะเหลือเกินมันเยอะอย่างนี้นะฮะแค่เข้ามาขโมยของเองคุณผู้ชมโอ้โหหนีเสือป่าจระเข้คุณผู้ชมนี่เน่นี่เน่นี่เน่เดี๋ยวกันนะโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะนี่เน่นี่เน่นี่เน่ โอ้โอ้โอ้เชิดโอ้โหเยอะโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินนี่แน่โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะครับสับขาหลอกก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ตึงเครียดสุดๆไปเลยนะฮะเรามีธนูไหมเนี่ยโอ้มีเดี๋ยวกันนะไม่มีละ เมื่อกี้มันมีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะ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 เฮ้ยเพื่อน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 ไม่คิดจะให้เราแบบปั๊มอาหารสักหน่อยนึงเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมโอเคเราขึ้นมาบนนี้ฮะคุณผู้ชมมันต้องใช้เวลาในการว่ายน้ำนะฮะเราจะทำการเดินกลับไปนะฮะเพื่อไปเอากล่องนั่นเองนะครับโอ้โหด้านนี้ก็มีคุณผู้ชม โคตรเยอะโอ้โหเดี๋ยวดูสิข้างในนี้โอ้โหแจ๋ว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 ได้ไฟแช็กด้วยคุณผู้ชมโคตรดีโคตรดีเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเอาไฟแช็กมาก่อนคุณผู้ชมโอ้ shit oh my god oh my god oh my god เดี๋ยวมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม มามีไฟแช็กแล้วเว้ยมีไฟแช็กแล้วเว้ยมาไม่มาเฮ้ยมาเปล่าวะคุณผู้ชมไม่มา นี่เน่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 โอเคโอเคไฟแช็กมาครับคุณผู้ชมไฟแช็กตะลุมบอลมันครับคุณผู้ชมนี่ไฟแช็กตะลุมบอลพวกมันครับคุณผู้ชมโอ้หนีแล้ว โอ้โห ดูจากตรงแล้วผมคิดว่าเราต้องหนีอย่างเดียวแล้วครับคุณผู้ชมไม่งั้นนะผมน่าจะตายแน่ๆเลยนะฮะแล้วก็นะโอ้โห มาเป็นกองทัพบอกคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะก็ผมว่ายน้ำหนีก็แล้วกันคุณผู้ชมนะจุดนี้นะฮะโอเคโอเค หลุมที่เราอยู่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะโอ้โหมันค่อยๆมาว่ะคุณผู้ชมด้านในนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมโอ้โหมี creeper หนีเสือป่าจระเข้จัดๆคุณผู้ชมโอเคเราทำการเก็บในสองเหล็กได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเราจะทำการรีบหนีเลยฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะ work นะฮะอ้าว หายไปเรียบร้อยแล้วอ๋ออยู่ตรงนู้นเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้น่ะเราเข้าไปเนี่ยเราได้อะไรกลับมากันบ้างสรุปโดยรวมแล้วก็คือเหมือนกับว่าเราจะได้ในส่วนของพวกชุดเกราะนะฮะคุณผู้ชมเป็นชุดเกราะทองนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแต่ว่ามันกากกว่าเปล่าวะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าช่องมันจะหายไปเยอะเลยนะฮะถ้าเกิดเราใช้อันนี้ สรุปแล้วคือ iron เราแข็งแกร่งที่สุดแล้วฮะคุณผู้ชม ส่วนช่องวิดีโอของเราที่หายไปนะคุณผู้ชมตอนนี้หายไปทั้งหมด 5 ช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วช่องที่6เนี่ยกำลังหายไปกันนั่นเองนะครับและเนี่ยนะครับคุณผู้ชมคือสรุปโดยรวมแล้วนะฮะสำหรับช่อง inventory ของเรากันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดใครที่เล่นยาวๆนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นช่อง inventory ของคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยค่อยๆหายไปทีละช่องอย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้นะฮะผมก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย